ครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมนะครับกับช่างวัฒน์นะครับเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาส่งงานลูกค้านะครับมา test เสียงนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อความสบายใจของลูกค้าเองนะครับผมนะครับชุดนี้ก็ลูกค้านะครับสั่งเป็นชุดที่2แล้วนะครับผมนะครับ ก็เป็นชุด มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับในชุดนี้นะครับผมนะครับราคาก็จบไปใน 27,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้ครับผมก็เป็นเบส10 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับผม เป็นไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ทั้งชุดเลยนะครับสีระเบิดนะครับตัวนี้นะครับเป็น10 นิ้ว156โครงหล่อนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับแต่มีแบตในตัวนะครับชุดนี้นะครับผมนะครับแบตเป็นรุ่นไหนนะครับทำไมราคาถึงอัพขึ้นมาอยู่ในระดับนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะครับมาดูสเปคกันคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเสียงกลางก็จะเป็น 6.5 นิ้วนะครับเช่นเหมือนเดิมนะครับก็คือในชุดปกติก็ 16,000 บาทนะครับชุดนี้นะครับผมนะครับก็มาเพิ่มเติมเข้ามาเล็กน้อยนะครับระบบเสียงไมค์นะครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับ คล้ายๆเอฟเฟกต์นะครับแต่ไม่ใช่เนาะเอาพูดง่ายๆนะครับผมนะครับ เนี่ยครับผมระบบเสียงไมค์เนาะ เราทดสอบนะครับอันนี้คือเสียงไมค์นะครับผมชัดแจ๋วนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับผมเราทดสอบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับผมนะครับเสียงไมค์ชัดแจ๋วนะครับเสียงดีด้วยนะครับผมนะครับ สำหรับคอคาราโอเกะนะครับใน ฤดูกาลนี้นะครับผมจะทำให้เป็นแนวนี้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาสั่งทำกับช่างวัฒน์นะครับผมโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ไมค์ไม่มีให้นะครับผมนะครับไมค์นะครับอันนี้ผมมาลองนะครับ โอเค โอเคครับผมชุดนี้นะครับก็เป็นสเปคนี้เลยนะครับไฟก็ให้ประมาณนี้นะครับ จะมีไฟ เนี่ยครับผมข้างล่างนี่นะครับตอนคืนนี้สว่างนะครับแสงสีนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนื้องานนะครับระบบไมค์ก็เสียบไมค์ได้2ตัวนะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดสั่งงานแบตเตอรี่นะครับผมนะครับก่อนใช้งานต้องเปิดแบตเปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับถึงเราจะ ใช้งานแบตเตอรี่ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นระบบ สวิตช์ควบคุมตัวนี้เลยนะครับผม แล้วค่อยมาเปิดแอมป์อีกทีนะครับระบบแอมป์เป็นตัวไหนนะครับเรามาดูกันข้างในกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก่อนจะเข้าไปดูในก็ดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับระบบสาย Speakon แยกทุกอย่างนะครับระบบไฟสีก็แยกนะครับสายไฟสีผมใช้เป็นแจ็คดอกบัวนะครับเพื่อการใช้งานที่สะดวกนะครับตอนนี้เป็นใช้งานแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับ อ่ะมาดูกันครับผมแบตเตอรี่เป็นรุ่นไหนนะครับ นี่เลยนะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะมีสแกนนะครับ QR code นะครับสำหรับการดูฟังก์ชันนะครับแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แอมอะไรต่างๆของแบตเตอรี่นะครับสามารถโหลดแอป เข้าในโทรศัพท์ได้เลยนะครับรุ่นแบตรุ่นนี้นะครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็น BMS นะครับ รุ่นนี้สามารถสแกน QR code ได้นะครับเพื่อที่จะเราไปดูใน เป็นฟังก์ชันนะครับเป็นแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆนะครับดูที่โทรศัพท์ได้นะครับผมสั่งปิดงานที่โทรศัพท์ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ switching ก็เป็นรุ่นนี้นะครับเพียงผมเอาไว้ชาร์จนะครับให้แอมป์มันน้อยๆนะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับให้ เหมาะสมนะครับผม ระบบแอมป์2ตัวนะครับ class D ขับ sub 1ตัว class AB 4 Channel นะครับขับเสียงกลาง1ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมงานเป็นไม้แท้ทั้งระบบนะครับตัวนี้นะครับผม แบตเตอรี่4ลูกนะครับตัวนี้ใหญ่พอสมควรนะครับหนักเอาเรื่องเลยนะครับ เรามาดูคุณภาพนะครับผมนะครับแบตเตอรี่นะครับผมอันนี้คือ มาฟังเสียงกันเลยครับ ชุดนี้ก็ลูกค้านะครับอยู่จังหวัดสกลนครนะครับเป็นชุดที่2แล้วนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
Milik Maimunah suka wajah Jamila Aisyah suka semua. Aku milik Maimunah suka wajah Jamila. Aku
คุณกำลังฟัง Community Radio โอ้โหนะครับเอาเรื่องนะครับผมนะครับเอาเรื่องนะครับกับคุณภาพแบตเตอรี่นะครับผมนะครับ เอาเรื่องครับผมนะครับการันตีนะครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับถ้าได้สนใจก็อย่าลืมสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะครับ ชื่อบัญชีนะครับมีสองรายชื่อนะครับผมนะครับเป็นชื่อแฟนผมนะครับกาญจนากุลวงศ์เนาะนะครับแล้วก็เป็นชื่อผมเองนะครับอธิวัฒน์นารีนุชนะครับชื่อบัญชีมีแค่นี้นะครับผมนะครับบัญชีอื่นนะครับชื่ออื่นนะครับ ปลอมนะครับระวังกันด้วยนะครับผมนะครับทุกวันนี้นะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้คนที่จะเข้ามาสั่งทำนะครับผมนะครับสู้ชีวิตกับ มิจฉาชีพนะครับพอสมควรเลยนะครับโอเคครับถ้าสนใจก็อย่าลืมสอบถามนะครับโทรเข้ามาได้นะครับผมนะครับโดยตรงนะครับ รับประกันนะครับชัวร์แน่นอนนะครับ ถ้าชอบผลงานก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปนะครับเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ